เผยครั้งแรกเรือนหอ100 ล้านแดน-แพทตี้ คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีในที่สุดก็ทำให้แฟนๆได้เฮลั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักของนักร้องหนุ่มแดนวรเวชกับแฟนสาวแพตตี้อังสุมาลิน ที่เพิ่งจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเมื่อไม่นานมานี้ ล่าสุดแดนวรเวชแพตตี้อังสุมาลินว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงก็พากันไปดูเรือนหอหลังใหม่เอี่ยม พร้อมทั้งระบุคำบรรยายไว้ว่า แวะมาตรวจงานบ้านใหม่ หลังจากนั้นต่างมีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ซึ่งเรือนหอหลังใหม่นี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการสร้าง แต่ว่าฤกษ์แต่งงานที่ต้องจัดเร็วขึ้น โดยที่ทั้งคู่ไม่ได้เตรียมใจไว้ก็คือวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ทำให้ทั้งคู่ต้องเตรียมงานกันอย่างรวดเร็ว พอฤกษ์แต่งมาไวกว่าที่คิด จึงเป็นเหตุให้ไม่ทันได้เข้าอยู่หลังงานแต่งทันที ซึ่งบางช่วงบางตอนแดน-แพทตี้ก็ได้เผยถึงฤกษ์แต่งงานสำหรับฤกษ์ดีที่เหมาะสมจัดงานวันวิวาห์เราก็เพิ่งได้กันมาสดๆร้อนๆจากพระอาจารย์ที่นับถือ โดยระบุวันดีคือวันธงชัยต้อง 2 พฤศจิกายนปีนี้ โดยพระอาจารย์บอกว่าแต่งแล้วจะทำให้ทั้งคู่เจริญรุ่งเรือง งานนี้ทำเอาว่าที่บ่าวสาวถึงกับเวอไปเลย เพราะทำตัวไม่ถูกและจะเตรียมงานไม่ทันนั่นเอง นอกจากนี้แดนวรเวชและแพตตี้อังสุมาลิน ก็ได้พากันไปลองชุดแต่งงานเรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าเรื่องราวของงานแต่งก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะหลังจากที่หนุ่มแดนวรเวชเปิดเผยที่มาของแหวนหมั้น ที่ได้นำเพชรเม็ดเดี่ยว ที่ตนเองเลือกติดตัวมาด้วย เพื่อให้คู่หมั้นสาวได้เป็นคนดีไซน์ ในแบบที่ว่าที่เจ้าสาวชื่นชอบ เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดกันเลยทีเดียวค่ะ